สวัสดีครับทุกท่านใน Channel ขวัญลามาเซียนะครับมาติดตามข่าวสารของบาร์เซโลนากันในวันศุกร์ที่ 14 กรกฎาคม 2566 ครับก็มีข่าวมาฝากเพียบเลยนะเมื่อวานนี้งานเปิดตัวของอินิโกมาติเนสนะครับก็ย้ายมาจากแอตเลติกบิลเบาในรูปแบบฟรีเอเย่นนะมาเติมเต็มในเรื่องของประสบการณ์เดี๋ยวเรามาประมวลภาพในงานกันแล้วก็มาฟังบทสัมภาษณ์ว่าเขารู้สึกยังไงการมาในครั้งนี้กลัวไหมว่าจะมาแล้วตกเป็นตัวสำรองตูดด้านไม่ได้ลงเล่นเรามาฟังจากปากกันแล้วก็ข่าวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับกลับมาอีกแล้วนะกับความสนใจในตัวของแฟรงกี้เดยองสื่อบอกว่าแมนยูยังไม่ยอมแพ้เพราะเอริกเทนฮากอยากได้เดยองมากๆและจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งในตลาดซัมเมอร์นี้ด้วย กลับมาอีกแล้ว มหากาพย์เดยองนะครับแล้วก็ดีลต่อไปของบาร์ซ่านะก็มี โอกาสนะครับที่จะเป็นทางโอริโอโรเมลแต่อยากให้จับตาดูเตโก้อาคันตาล่านะตอนแรกเนี่ยกระแสเบามากแต่พอผ่านไปวันเดียวนะครับมันดูหนักขึ้นนะอาจจะสนใจจริงๆก็เป็นได้นะครับส่วนฟองเกซิเย่มีสิทธิ์ย้ายกลับอิตาลีนะบาร์ซ่ามีการพูดคุยกับยูเวนตุสครับที่อยากจะได้ตัวแทนของปอป็อกบานะแล้วก็เดี๋ยวมาฟังอนาคตของนิโก้กอนซาเลสครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งที่ย้ายกลับมาจากบาเลนเซียนะคุณพ่อของเขาเนี่ยออกมาพูดด้วยตัวเองนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยสำคัญที่สุดเลยนะครับก่อนอื่นเนี่ยขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับ SUZUKI ERTIGA Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 6.99 แสนบาทตอกย้ำ MPV สุดคุ้มค่าพร้อมกับฟรี 90 วันหรือผ่อนเริ่มต้น 4,999 บาทมีจำนวนจำกัดพบกับข้อเสนอพิเศษได้แล้วที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศหรือสอบถามเพิ่มเติม www.suzuki.co.th แล้วก็ขอฝากเว็บไซต์ดูฟุตบอล Easy VIP เอาไว้ด้วยนะครับใครสนใจลงสปอนเซอร์เพิ่มเติมกับขวัญลามาเซียติดต่อ inbox ในเพจมาได้เลยนะ ไปดูงานเปิดตัวของอินิโกมาติเนสครับกองหลังทีมชาติสเปนในวัย 32 ปีก็เข้ามาเติมในเรื่องของความเก๋าแล้วก็ความเป็นผู้นำเพราะว่าเขาก็ได้รับการสวมปลอกแขนกัปตันทีมนะสมัยค้าแข้งอยู่กับบิลเบาด้วยย้ายมาแบบฟรีเอเย่นไม่มีค่าตัวนะครับเซ็นสัญญากัน 2 ปีนะแล้วก็ดูสีหน้ามีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสครับเรื่องของเบอร์เสื้อ ก็ยังคง รอคอยอยู่ว่าจะใส่เบอร์อะไรเล่นให้กับบาร์ซ่านะครับแต่ว่าสื่อก็คาดการณ์ว่ามีโอกาสจะไปจบเบอร์ 3 ครับแทนที่ของเคราปิเก้ไปเลยนะเพราะว่าเรื่องของ กองหลังเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเบอร์น้อยๆ นะถูกต้องแล้วนะครับเจ้าตัวให้สัมภาษณ์เปิดใจครับบอกว่าผมมาที่นี่เนี่ยไม่ได้มา เพื่อมองว่าตัวเองเป็น backup นะแต่ผมมาแย่งตำแหน่งตัวจริงสิ่งที่ผมต้องทำเนี่ยก็คือการฝึกซ้อมให้หนักแล้วก็ต้องวิ่งให้เยอะกว่าใครๆผมอยากจะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดผมรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ย้ายมาสโมสรแห่งนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่ทีมอย่างบาร์เซโลนาเนี่ยโทรศัพท์ไปแสดงความสนใจในตัวคุณข้อเสนอจากทีมอื่นจะถูกทิ้งไว้ด้านหลังทันทีผมได้รับการติดต่อจากหลายๆสโมสรนะแต่ผมเลือกบาร์ซ่าเพราะแสดงความจริงใจในตัวผมมากที่สุดผมรู้ว่าบาร์ซ่ามีเกมรับที่แข็งแกร่งเพียงใดเมื่อฤดูกาลที่แล้วในฐานะคู่แข่งตอนผมอยู่กับบิลเบาเนี่ย เราก็เจอปัญหาทุกครั้งเวลาต้องดวลกับบาร์ซ่าซึ่งผมมาเสริมตรงจุดนี้นี่แหละแล้วผมก็เชื่อว่าตัวเองเนี่ยจะมีประโยชน์มากๆนอกเหนือจากนั้นก็เป็นเรื่องของโค้ชแล้วว่าจะเป็นคนตัดสินใจยังไงว่าใครที่ควรจะได้รับโอกาสเป็นตัวจริง เรื่องของอายุในวัย 32 ปีอินิโก มาร์ติเนสบอกว่าผมมองว่าอายุไม่ใช่เรื่องสำคัญแล้วก็ไม่ใช่ปัญหาด้วยมีผู้เล่นอายุเยอะที่ทำผลงานได้ดีหลายต่อหลายคนแล้วผมก็เชื่อว่าตัวเองเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่ทำแบบนั้นได้ด้วย อีกจุดหนึ่งที่ผมต้องขอบคุณคือ ชาบี เอนันเดสเฮดโค้ชของทีมที่ให้ความมั่นใจกับผมตั้งแต่การสนทนากันครั้งแรกชาบีบอกให้ผมเนี่ยใจเย็นๆและแสดงให้ผมเห็นเสมอว่าเขาไว้วางใจผมตั้งแต่นาทีแรกและนั่นแหละคือสิ่งที่ผมต้องขอบคุณมากๆเลยคำพูดของชาบีเนี่ยเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมแล้วผมก็เห็นว่าเขาต้องการตัวผมจริงๆผมมาที่นี่เพื่อคว้าชัยชนะและต่อสู้เพื่อตำแหน่งกับคนอื่นๆเราเนี่ยอยู่เหนือกับทุกคน แล้วต้องเล่นเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับเพื่อนร่วมทีมเพื่อแสดงฟอร์มการเล่นสิ่งที่ดีที่สุดออกมาแบบ 100% และเราจะทำให้ดีกว่าคู่แข่งของเรา เป้าหมายในฤดูกาลหน้าอินิโก้บอกว่าก็คือการสานต่อในการป้องกันแชมป์ลาลีกาสเปนและการทำผลงานให้ดีในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วย นะครับโอ้โหมาแบบลายพร้อยทั้งตัวเลยนะนี่ก็เป็นแบบขาชอบสักเหมือนกันดูที่แขน นะครับ ก็เดี๋ยวรอ confirm เบอร์เสื้ออีกทีนึงนะว่าจะใส่เบอร์อะไรจะเป็นเบอร์ 3 อย่างที่คาดการไว้ไหมนะอ่ะมาดู ช็อตที่ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์ของนักเตะหลายๆคนเวลาย้ายมาบาร์ซ่านะคนก็ชอบแซวกัน สามารถวัด ฝีเท้าได้จากการเดาะบอลนะนี่ อินิโก้ก็สบายๆเบาๆไม่ได้เล่นท่ายากหรือแบบ ไม่ได้เล่นแผลงๆอะไร เฮ้ยแต่ว่าดูแบบค่อนข้าง smooth อยู่นะ นี่อันนี้คือชุดที่บาร์ซ่าจะใส่ในฤดูกาลหน้านะครับหลายคนบอกว่าถุงเท้าแดงอีกแล้ว ไม่ค่อยเข้าก็เดี๋ยวมันก็จะมีการปรับไปเรื่อยระหว่างซีซั่นนะครับอย่างฤดูกาลก่อนตอนแรกใส่กางเกง2สี <laughs> ก็เปลี่ยนนะคือเดี๋ยวเขาก็ประเมินกันเองว่าเหมาะหรือเปล่าอ่ะดูอินดิโก้ไปแล้วนะครับมาดูผู้บริหารบาร์ซ่ากันบ้าง <laughs> รองประธาน นะยุสเตครับ กับผู้บริหาร นะ แล้วก็โจนาบอต้าเอ้ยไง นี่ <laughs> นะครับอันนี้ก็คือช็อตถ่ายภาพร่วมกัน นะอันนี้คือรองประธานฝ่ายเศรษฐกิจนะเดี๋ยวไล่นี่ครับรองประธานฝ่ายเศรษฐกิจอันนี้ก็ลาบอต้าแล้วก็ขวาสุดก็ยุสเตรองประธานสโมสร นะครับก็ยินดีต้อนรับอย่างเป็นทางการนะก็หวังว่ามาแล้วจะทำได้ดีคือจริงๆเขาเป็นกองหลังที่ฝีเท้าดีคนหนึ่งของสเปนเลยนะแต่ว่านั่นแหละครับอายุเขาเริ่มเยอะแล้ว32แล้วก็ช่วงหลังๆเนี่ยโดยเฉพาะฤดูกาลที่แล้วกับบิลเบามีเรื่องปัญหาการบาดเจ็บเข้ามารบกวนด้วยแล้วก็มีข่าวกับบาร์ซ่าตั้งแต่นู่นเลยสมัยอยู่กับโซเซดาดอะตอนเป็นแบบ ดาวรุ่ง อายุแบบ18 19 20เนี่ยก็มีข่าวกับบาร์ซ่าแล้วแต่ว่ากว่าจะมาบรรจบกันจริงๆเนี่ยรอเป็น10ปีเลยนะครับ ส่วนดีลต่อไปก็คาดว่าน่าจะเป็นโอริโอโรเมลครับมิดฟิลด์จากคิโรนานะวันนี้ครับจากการรายงานของ DRDO Sport ครับบอกว่าเบื้องต้นบรรลุข้อตกลงกันได้แล้วนะครับค่าตัว4ล้านยูโรบวกกับ add-on หรือโบนัสเนี่ยอีก4ล้านยูโรรวมเป็น8ล้านยูโรก็ตรงกับตัวเลขค่าฉีกสัญญา ที่คิโรนาเนี่ยตั้งเอาไว้แต่แทนที่จะจ่ายก้อนเดียว8ล้านเลยเนี่ยก็ไปขอต่อรองเขาเหลือเป็น4บวก4ได้ไหมนะครับส่วนข้อตกลงส่วนตัวกับนักเตะก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะอย่างที่รายงานไปเมื่อวาน นะครับก็อาจจะดีก็ได้นะผมอ่านคอมเมนต์ของแฟนๆหลายๆคนเนี่ยบอกว่าส่วนใหญ่คนที่มาแบบไม่คาดหวังเนี่ยมักจะดีนะอย่างเนี่ยคริสเซนเซ่นมาแล้วไม่ได้หวังอะไรก็ work ก็ทำได้ดีดีลของโรเมลอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นี่คือแบบปลอบใจตัวเอง นะครับในขณะเดียวกันครับ ติเอโก อาคันตาร่าเมื่อวานที่ผมรายงานเนี่ยมันเป็นการจุดกระแส ของฝั่งสื่อสเปนนะครับแต่ว่าทางเดวิดออนสตีนของ The Athletic UK ที่เป็น tier หนึ่งเนี่ยเขาก็เหมือนกับออกมาปัดๆนะแต่ว่ามันเป็น opinion คือการแสดงความคิดเห็นของตัวเขาว่าเขาเนี่ย คิดว่าติเอโกจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปแล้วก็สื่อต่างๆของสายลิเวอร์พูลอย่างที่ผมคุยกับโค้ชแอคเนี่ยเขาก็ยังเชื่อว่าติเอโก้จะไปต่อกับลิเวอร์พูลเพราะอะไร 1. ลิเวอร์พูลกำลังจะปล่อยจอร์แดนเฮนเดอร์สัน นะไปอยู่กับอัลอิติฟากในซาอุแล้วก็ ฟาบินโยก็ได้รับการติดต่อจากทีมในซาอุ นะครับคือผู้เล่นที่เป็นกองกลาง senior เนี่ยตัวประสบการณ์ของลิเวอร์พูลคือถ้าปล่อยเฮนโดปล่อยฟาบินโยและปล่อยเตียโก้ออกไปอีกเนี่ยโอ้โห ไม่เหลือเลยนะ ตัวที่มีประสบการณ์เนี่ยคือปล่อยออกทั้งหมดเนี่ยผมว่ามันจะมีปัญหา นะครับเขาก็เลยคาดการณ์ว่าอย่างน้อยลิเวอร์พูลน่าจะยังต้องเก็บเตียโก้เอาไว้แต่ความสนใจจากบาร์ซ่าเนี่ยมันเหมือนแบบทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นมีนักข่าวคนหนึ่งครับชื่อว่าซาชาทาวโวลีนีนะครับคนนี้ผมยังไม่ confirm ความน่าเชื่อถือนะว่าอยู่ระดับ tier ไหนแต่ว่าที่ผ่านมาเขาก็มีผลงานในโลกโซเชียลกับการรายงานข่าวนู่นนี่นั่นก็มีแบบตรงหลายๆข่าวนะครับเขาก็บอกว่าแหล่งข่าววงในของลิเวอร์พูลเนี่ย Source Inside รู้สึกว่าเตียโก อาคันตาร่ากำลังจะย้ายไปบาร์เซโลนาในซัมเมอร์นี้นะมีความเป็นไปได้ที่เป็นรูปธรรมด้วย ยังไม่มีการดำเนินการใดๆแต่ตัวของเขาเนี่ยเข้าใจว่าเป็นตัวเลือกหลัก ของ ตัวตีโก้นะคือการย้ายมาบาร์ซ่าเนี่ยมันเป็นตัวเลือกหลักของเขา นะครับ ตัวของตีโก้เนี่ยมีความกระตือรือร้นที่จะกลับบาร์ซ่าและเล่นภายใต้การคุมทีมของชาบีเอนันเดสนะครับที่เป็นเหมือนกับ แบบอย่างเป็นไอดอลของเขา แล้วก็ทิ้งท้ายว่าสิ่งต่างๆเนี่ยกำลังจะเกิดขึ้น ก็ ถามว่าเอาเตโก้มาแล้วช่วยอะไรบาร์ซ่าได้บ้างคือถามว่าด้วยบทบาทของเขาเนี่ย นะพออายุเพิ่มมากขึ้นเขาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวต่ำนะยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวคุมจังหวะถามว่า จะเล่นในแบบเดียวกับเซคิโอ บุสเกตได้ไหมคือถ้าเอาเรื่องของการ holding เนี่ย นะครับ เขาทำได้นะแต่ว่าจะไปคาดหวังถึงเรื่องการตัดเกมนะการ เกี่ยวบอลเหมือนกับบูสเกตเนี่ยผมว่าตีโก้อาจจะไม่ฉมังขนาดนั้นแต่ว่าเราก็จะได้เรื่องของมิติการเปิดบอลการวางบอลการโยนบอลจากแนวลึกเนี่ยที่ตีโก้ทำได้ดีอยู่แล้วแต่ว่าถ้า บาร์ซ่าสนใจจริงมันจะเป็นดีลที่มีค่าตัวนะครับเพราะว่าตีโก้เนี่ยเขายังเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลมันจะไม่ใช่การเซ็นฟรีแหละ นะคือผมยังไม่ค่อยปักใจเชื่อนะว่าเส้นทางของเตียโก้กับบาร์ซ่ามันจะกลับมาบรรจบกันเพราะฉะนั้นข่าวนี้ใช้คำว่าฟังหูไว้หูละกัน นะ อีกข่าวหนึ่งที่กลับมาอีกแล้วก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะพยายามอีกครั้งหนึ่งในการเซ็นสัญญากับแฟรงกี้เดยองในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการรายงานของกาเบรียลซานส์ผู้สื่อข่าวมุนโดเดปอร์ติโบนะครับแหล่งข่าวในสเปนเนี่ยใช้คำเรียกเดยองกับแมนยูว่าเป็นความคลั่งไคล้อันยิ่งใหญ่เนื่องจากตัวของเอริกเทนฮากกุนซือแมนยูต้องการจะได้ตัวเดยองมากๆและจุดหนึ่งที่ต้องดูนะครับนั่นก็คือแมนยูเนี่ยมีข่าวว่าจะปล่อยทั้งเฟร็ด แล้วก็ปล่อยทั้งสกอตแม็กโทมิเน่นะปล่อยกองกลางออก2คนเลย ตัวที่เป็นหลักๆเนี่ยก็จะเหลือกาเซมิโร่นะกับคริสเตียนเอริกเซน นะครับเพราะว่า ปล่อยออกไปหมดแล้วนะแมนยูต้องเสริมกองกลางเข้ามาเพิ่มเติมตอนแรกเนี่ยพวกเขาก็ไปมีข่าวกับพวกดีแคนไลซ์แต่เหมือนจะไปจบกับอาร์เซนอลนะครับมีข่าวกับไกเซโดแต่ว่าดูแล้วเชลซีน่าจะได้ตัวไปเนี่ยเขาก็จะมาลุยในดีลของเดยองอีกรอบหนึ่งโอ้โหปัญหากับบาร์ซ่าเกิดขึ้นแล้วนะครับซึ่งกาเบรียลซานเนี่ยก็ออกมา บอกในฝั่งของบาร์ซ่านะว่าถ้าอ้างอิงจากคำพูดของโจน ลาปอร์ต้าประธานสโมสรบาร์ซ่าที่ย้ำชัดเลยว่า ต่อให้ได้ข้อเสนอ100ล้านยูโรเนี่ยก็ไม่ปล่อยเดยองออกจากทีมแล้ว แล้วในมุมของชาบีเอนันเดสเนี่ยก็เชื่อว่า เดยองคือผู้เล่น key man ตัวหลักในระบบการเล่นของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่มีการเจรจากับแมนยูเหมือนกับเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว อันนี้คือการอ้างอิงจากสื่อนะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า เบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยมันจะเป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่าแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือถ้ามองในมุมของเดยองครับคือเขากำลังจะมีลูกแล้วภรรยาของเขาก็มีความสุขกับการใช้ชีวิต ในบาร์เซโลนาโอกาสที่เดยองจะเปลี่ยนใจและย้ายทีมเนี่ยมันก็มีน้อยแต่ผมว่าในมุมผมนะ ที่กระแสข่าวมันออกมาแบบนี้ ส่วนหนึ่งเป็นการกดดันเดยองด้วยนะครับเพื่อเจรจาเรื่องของการลดค่าเหนื่อยเพราะว่าตอนนี้แทสเตเกน อยู่ระหว่างการพูดคุยและเพื่อปรับปรุงสัญญา ถ้าเกิดแทเซเกนลดค่าเหนื่อยเนี่ย ในทีมบาร์ซ่าจะเหลือแค่เดยองคนเดียวนะครับที่ยังคงใช้สัญญาฉบับเก่าตั้งแต่ในยุคของโจเซฟมาเรียบาโตเมล ค่าเหนื่อยของเขามันก็จะแบบกระโดดกว่าคนอื่น นะก็เดี๋ยวรอตามกันต่อว่าแมนยูเขาจะทุ่มทุนขนาดไหน นะครับฟรองเกซิเย่ครับก็จากการ confirm จากสื่ออิตาลีโอ้โหหลายเจ้าเลยนะลากาเซต้าเดลโลสปอร์ตสปอร์ตอิตาเลียนะทางจารุก้าดิมาซิโอนักข่าวคนดังนะครับก็ จากสกายสปอร์ตอิตาเลียครับก็บอกเหมือนกันว่ายูเวนตุสครับ เริ่มต้นเปิดฉากในการติดต่อกับบาร์ซ่าเพื่อสอบถามในดีลของฟรองเกซิเย่แล้ว นะยูเว่เนี่ยอยากได้เกซิเย่ไปแทนที่ของปอป็อกบาครับที่มีแนวโน้มว่าจะย้ายไปซาอุดิอาระเบียนะเมื่อไหร่ก็ตามที่ปล่อยป็อกบาออกไปยูเว่จะมาเอาเกซิเย่ไปร่วมทีมนะครับเขาบอกว่าเป็นเหมือนกับตัวเลือก อันดับต้นๆของมักซ์อเลกรีกุนซือของยูเว่เลย นะก็บาร์ซ่าตั้งค่าตัวไว้15ล้านยูโรนะก็จะถือว่าเป็นกำไรนะครับเพราะว่าเซ็นมาฟรีตอนที่ย้ายจากเอซีมิลานมาอยู่กับบาร์ซ่าเนี่ยไม่มีค่าตัว15ล้านยูโรนะตอนนี้ยูเว่เป็นทีมเต็งครับในการคว้าตัวเกซิเย่แต่ว่าต้องถามใจของนักเตะด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้ มันมีข่าวออกมานะครับว่าเกซิเย่เขาไม่อยากกลับไปเล่นในอิตาลีแล้วเขาไม่อยากเล่นทีมที่เป็นคู่แข่งของมิลาน นะเพราะเขารักมิลานมากๆแต่ทีนี้พอยูเว่ ติดต่อมาเนี่ย เขาจะอยากไปหรือเปล่าเพราะอย่าลืมนะครับว่ายูเว่ไม่ได้เล่น ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้า มันก็อาจจะทำให้การดึงดูดหรือการโน้มน้าวใจนักเตะเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เยอะมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมเชื่อว่าค่าเหนื่อยที่ยูเว่จะยื่นให้ก็คงไม่ได้เยอะ เนื่องด้วยยูเว่ก็ประสบปัญหาด้านการเงินเหมือนกัน นะแต่บาร์ซ่าถามว่าจะปล่อยไหมผมว่าปล่อยแน่ๆ นะครับเช่นเดียวกับเซจินโยเดสนะสื่อออกมาบอกว่า ไม่มีทางเลยที่เดสจะได้ไปต่อกับบาร์ซ่าฟังแล้วแบบดูใจร้ายเนาะเพราะว่าชาบีแล้วก็ทีมฝ่ายเทคนิคเนี่ยไม่เชื่อมั่นในตัวของเดสแม้แต่นิดเดียวครับคือจะไม่เก็บเอาไว้ต่อให้เป็นสำรองเนี่ยก็จะไม่เก็บเอาไว้เด็ดขาด โอ้โห โหดมากนะครับซึ่ง โทนี่ควรมาร์ตี้ครับสายข่าว tier สูงของรีเลโวเนี่ยเขาก็ ออกมาบอกนะครับว่า จะมีดีลขาออก นะ 2-3 คนในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ นะดีลขาออกก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับอีกแค่ไม่กี่วันข้างหน้าเราจะได้เห็นความชัดเจนละ มาปิดท้ายครับในดีลของอนาคตนิโก้กอนซาเลสนะมิดฟิลด์ที่หมดสัญญายืมตัวกับบาเลนเซียแล้วก็ย้ายกลับมาบาร์ซ่ายังไม่เห็นความชัดเจนนะครับชาบีเนี่ยไม่ไว้ใจด้วยประสบการณ์ของเขา นะที่จะเอาไปแทนบุสเกตเนี่ยมันยังดูแบบเสี่ยงเกินไปวันนี้มีบทสัมภาษณ์ของคุณพ่อครับฟรานซ์กอนซาเลสนะซึ่งเคยเป็นอดีตนักเตะชื่อดังด้วย นะครับเขาก็ออกมาพูดกับสื่อ นะเรดิโอ เลนาเซนกาบอกว่านิโก้ลูกชายของผมเนี่ยได้รับข้อเสนอจากอังกฤษโปรตุเกสและสเปน เขากับเอเย่นคอเก้เมนเดสอยู่ระหว่างการตัดสินใจสิ่งที่ชัดเนี่ยคือเขาอยากจะมีเวลาในการลงเล่นมากยิ่งขึ้น นะเขายังมีสัญญาอีก3ปีกับบาร์ซ่าทุกอย่างยังสามารถเป็นไปได้บาร์ซ่า จะต้องบอกลูกชายผมให้ชัดเจนว่า เขาจะต้องทำอะไรและเขาจะมีบทบาทยังไงภายในทีมตอนนี้อยู่ระหว่างการพูดคุยกัน นะนิโก้เนี่ยกลับมาฝึกซ้อมกับบาร์ซ่าแล้วอาจจะต้องรออีกสักพักหนึ่งเพื่อกำหนดอนาคตของเขา ส่วนข่าวกับปอโต้นะครับก็ปอโต้เป็นสโมสรที่ยอดเยี่ยมแล้วก็ผมก็รู้สึกยินดีนะที่พวกเขาสนใจนิโก้แต่ยังไม่มีความคืบหน้าในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเราจะคุยกันและน่าจะมีความชัดเจนมากขึ้น มีข่าวกับปอโต้ด้วยนะ นะครับอ่ะก็เดี๋ยวรอดูนะถามว่า ถ้าถามมุมผมนะ ผมก็เสียดายนะถ้าต้องขายแต่สมมุติมันทำเงินได้อะแบบ 20-30 ล้านเนี่ยมันก็อาจจะทำให้บาร์ซ่าเลือกขายเพื่อเอาเงินเข้ามาสู่ทีมก็เป็นไปได้นะครับ นี่คือข่าวที่เอามาฝากในวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยจะถึง 100,000 ซับแล้วนะครับก็กลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ